รถสวยราคาโดนใจ วันนี้เฮียนบจัดราคาโปรพิเศษกับ Suzuki Swift Eco 1.2 GLX ปี 2012 ไม่เคยมีมาก่อนกับราคาแบบนี้ 178,000 บาท สวยๆ งามๆ มีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศถึงหน้าบ้าน ขับไปส่งถึงที่สบายใจได้รับรถแน่นอน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ ตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับ รถจอดอยู่สมุทรสาครครับ อยู่ทุ่งกระแบง ใครสนใจนะครับวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ อยู่ใกล้ไกลมาคุยกันก่อนครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ รถสวยๆ งามๆเกียร์ออโต้สวีฟครับ ปกติราคา 200,000 กลางนะครับ วันนี้เอาไปที่ 178,000 บาทถูกแล้วนะครับ และได้สีฟ้าสวยๆ สไตล์สวีฟน่าใช้สุดๆ แม็กลมดำสวยๆ ลงตัวทุกมิติ คันนี้ตอบโจทย์ใครที่ชอบรถ Eco นะครับ แล้วก็บอดี้ใหญ่ๆ สไตล์สวยๆ เหมือนมินิคูเปอร์มาเลยครับสวีฟคันนี้รอท่านอยู่ครับ ห้ามพลาดนะครับ สวยใสลงตัว น่าใช้ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้ 0885845375 รีบด่วน